เคยได้ยินสุภาษิตที่ว่าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือใช่ไหมครับ พอคิดได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ผู้พันสินธุก็เลยแต่งเครื่องแบบซะเต็มยศพร้อมที่จะเข้าไปเผชิญหน้ากับเสือเฒ่ารุ่นลายครามอย่างท่านอุดร <laughs> แกไม่กลัวอะไรหรอกครับเพราะแกคิดว่าแกเนี่ยเป็นชายชาติทหารมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแถมครอบครัวของแกเนี่ยก็มีพร้อมซะทุกอย่างตัวแกเองก็ยังโสดนะครับทีนี้แกก็เลยเดินลุยหน้าเต็มที่เลยครับ คราวนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าท่านอุดรน่ะจะมีวิธีจัดการยังไงกับคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างอย่างผู้พันสินธุ ตอนนี้ทุกคนคงคิดแล้วว่าผู้พันสินธุเนี่ยคงจะสอบผ่านแน่นอนใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าท่านอุดรเนี่ยเขามีวิธีจัดการแบบแยบยลมากเลยครับโอ้โหเหนือคำบรรยายจริงๆเลยครับ
พ่อเขาก็หวงนะไม่ได้หวงธรรมดาด้วยหวงมาก
อืม
ทำไมผู้ชายนะอย่าได้เข้าบ้านเลยต้องเป็นผู้หญิงนี่ขนาดผู้หญิงนี่นะสกรีนแล้วสกรีนอีก
เพื่อนผู้ชายของพิมพ์ก็มีแจ้งเนี่ยแหละค่ะที่พอจะเข้าออกบ้านได้เพราะว่าจะต้องช่วยคุณแม่ทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยอะค่ะ
เพราะเขาชื่อแจ้นไงคะถึงได้แจ้งได้ทุกเรื่อง ว่าแต่ว่าเธอกลับมาทำไมเนี่ย
แต่งงาน
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ อะไรเล่าก็แต่งงานไงฉันจะแต่งงานเดือนหน้าแล้วจ้ะ
จริงเหรอ
แต่งกับอันนบใช่ไหม
จ้ะ
คุณนบ ใครอะไม่เห็นรู้จักเลยอะ
แหมจะรู้จักได้ไงล่ะก็ฉันน่ะรู้จักเขาตอนเรียนโทที่นิวยอร์กอ่ะเรียนเสร็จปุ๊บนะก็ทำงานได้สักพักหนึ่งเขาก็เลยบอกว่า กลับมาแต่งงานที่เมืองไทยกันไหมจ้ะฉันก็เลยกลับ
เธอก็เลยตอบตกลงทันทีอย่างนั้นเหรอ
เอ้า ก็ฉันรักเขาอ่ะ นี่ฉันบอกเลยนะว่าแต่งงานอายุเท่านี้กำลังดีหรือว่าเธอสองคนไม่คิดเรื่องนี้เลยอ่ะ
ขออนุญาตครับ ถ้าคุณไม่คิดเรื่องนี้เนี่ยสงสัยหนุ่มๆคงจะอกหักเป็นแถวเลยนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมพันตรีสินธุครับ
ข้าวฟ่างค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตครับขออนุญาต เถิบนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ ขอบคุณครับ ผม <laughs> ขออนุญาตนะครับคือนอกจากว่ายน้ำแล้วเนี่ยคุณพิมพ์ชอบทำอะไรอีกบ้างครับ
อืชอบอ่านหนังสือค่ะ
ชอบอ่านหนังสือเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อถ้างั้นผมขออนุญาตบอกนะครับว่าผมก็ชอบอ่านหนังสือเหมือนกันครับ
แล้วก็ดูหนังฟังเพลงค่ะ
<laughs> ดูหนังฟังเพลงด้วยเหรอครับ คือจริงๆแล้วผมก็ชอบดูหนังฟังเพลงเหมือนกันนะครับ เนี่ยคุณพิมพ์เนี่ยมีอะไรเหมือนผมตั้งหลายอย่างเลยครับ
และก็เหมือนกับอีกหลายล้านคนด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วผู้พันชอบสไตล์แบบไหนอะคะ
ถ้าเป็นเพลงเนี่ยขออนุญาตบอกเลยนะครับว่าชอบแนวแจ๊สครับ
แต่พิมพ์เขาชอบคลาสสิกค่ะ
<laughs> คือจริงๆแล้วแนวคลาสสิกเนี่ยผมก็ รู้จักนักแต่งเพลงไม่กี่คนนะครับแต่ก็ชอบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกนะครับมีโมซาร์ทมีบาคมีบีโธเฟนมีไชคอฟสกี้รอสซินีแล้วก็ชูเบิร์ตนะครับ <laughs> ไม่เยอะครับ
ค่ะ
ครับ
พิมพ์จ้า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วลูกไป
ค่ะ เออนี่คุณแม่ของพิมเองค่ะ
คุณแม่เหรอครับ <laughs> ขออนุญาตครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะ ไปเถอะลูกไปได้เวลาแล้ว
เออ ขอโทษนะคะพิมต้องกลับแล้วล่ะค่ะ
อ้าว ขออนุญาตครับแล้วคุณพิมพ์ยังไม่ได้ว่ายน้ำเลยครับทำไมคุณพิมพ์รีบกลับอะครับ
เออพิมต้องกลับแล้วล่ะค่ะ เออวุ้นข้าวฟ่างไปก่อนนะ
สวัสดีครับคุณแม่ คุณข้าวฟ่างคุณวุ้นครับแล้ว คุณพิมพ์เขาจะมาอีกทีวันไหนอะครับ
ก็วันที่รอพอสอที่คิดถึงนะครับ
ขอบใจมากนะอาจารย์
อุ้ย
อ้าว
ทำไมอะลูก
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
อุ้ย
เอ๊ะ นี่ สงสัยแล้วคงจะเสียค่ะแม่
ตายแล้วลูก โอ๊ยทำไงดีอะพ่อไม่ชอบให้เราผิดเวลาด้วยนะลูกนะ
เดี๋ยวพิมพ์ลองไปดูนะคะ
จ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่เปิดให้ลูกมา ไปดูสิ มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่
ใช่ค่ะ
ดูสิลูก น้ำหมดหรือเปล่าดูสิลูก
ค่ะ พิมก็ดูไม่เป็นนะคะ
โอ๊ยตายแล้วลูกนี่ก็เย็นมากแล้วอะ มีใครอยู่แถวนี้ไหมลูก
ไปทุกคนไปฮะ อ้าว
อ้าว
คุณพิมพ์ว่ะ
ให้เขาช่วยดูให้อ่ะ
ท่าทางรถจะเสียเนาะ มาช่วยหน่อยดีกว่าเนาะ
เฮ้ย
อะไร
เขามีคนช่วยแล้ว
นึกว่าใคร
เป็นอะไรอะ
ขออนุญาตครับผม
คุณพิมพ์รถเสียแล้วครับ
ค่ะรถมันสตาร์ทไม่ติดอะค่ะ
ช่วยดูให้หน่อยสิคะ
อ๋อถ้างั้นขออนุญาตดูนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตครับ
ท่าทางจะเริ่มปฏิบัติการแล้วนะ
ใช่ <laughs> รายที่11
ผมขออนุญาตสตาร์ทดูนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ดีค่ะ ดูสิลูก
โอ้นี่ค่ะ
อุ้ยติดแล้วลูก
อ้าว
อ้าว ทำไมไม่ติดนะคะคุณ
อาการติดติดดับดับๆอย่างนี้เนี่ย ผมขออนุญาตเรียนว่าน่าจะเป็นไดชาร์จไม่ค่อยดีแล้วครับคุณแม่
โอ้ยตายแล้วลูกทำไงดีอะฮะนี่มันก็จะทุ่มแล้วนะพ่อของเราแย่เลยอะฮะลูก
ใจเย็นๆก่อนนะคะแม่
ผมว่าคงต้องเรียกช่างเอารถมาลากไปซ่อมที่อู่อะครับ
แล้วจะใช้เวลานานไหมคะ
อืมนี่ก็เย็นมากด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเรียกช่างที่สนิทให้ดูนะครับ
ดีค่ะดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไม่ดีลูก
ใจเย็นๆก่อนนะคะแม่
ฮัลโหลพี่ชะลอเหรอครับขออนุญาตนะครับ คือพอดีรถเพื่อนผมเสียอยู่ที่สวนสโมสรเนี่ยครับตรงซอย7เนี่ยพี่ นะพี่รบกวนขออนุญาตยังไงส่งรถมารับด่วนเลยนะครับ ครับพี่ ครับด่วนนะครับพี่ชะลอครับ เดี๋ยวช่างเขาจะมาเอารถมาลากไปซ่อมที่อู่เขาครับ
มันจะใช้เวลานานไหมคะ
วันนี้อาจจะเสร็จไม่ทันหรอกนะครับ คงต้องเป็นพรุ่งนี้ครับ ดูท่าทาง
เราจะทำยังไงคะ
คุณพิมพ์กับคุณแม่รีบมากเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเอางี้ไหมครับ ขออนุญาตนะครับถ้าไม่รังเกียจเนี่ยผมขออนุญาตไปส่งที่บ้านครับ รถผมจอดอยู่ไม่ไกลหรอกครับตรงนี้เอง
ขอบคุณมากนะคะ จะต้องรบกวนแล้วล่ะค่ะ
ยินดีครับ
ลูกไม่ได้นะ
ขออนุญาตนะครับ <coughs>
คุณพ่อคงไม่ว่าอะไรหรอกค่ะแม่ ก็เราจำเป็นนี่คะ ไม่อย่างนั้นเราจะไปยังไงล่ะคะ
เชิญครับ
อยู่กับเขาเขาไม่เคยดูแล
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ
อยู่กับฉันฉันก็คอย take care อยู่กับเขาเขาก็ยังรังแกฉันเห็นก็ห่วงเธอ